สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VP นะครับประจำวันที่ 9 สิงหาคม 2566 นะครับ ส่วนแนวทางนะครับประจำงวดวันที่ 8 นะครับสิงหาคม 2566 นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่ฮานอยพิเศษนะครับวิ่ง 2 รูด 2 นะครับก็เข้าเจาะอยู่ที่ 5995 แล้วก็ 2992 นะครับวันนี้ก็แตก 3 ตัวนะครับ 259 นะครับแอดให้ 259 ผลก็คือ 295 นะครับ ก็แตก 3 ตัวนะครับวิ่งรูดบนล่างนะครับ แล้วก็ส่วนฮานอยปกติ VP วันนี้ไม่มานะครับท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับแอดก็จะให้อยู่ที่นะครับ 2 6 5 9แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 2 นะครับ เด่น 2 รอง 6 จับคู่ 2 5 2 6 2 9 2 2 6 5 6 9 5 9 แล้วก็ 6 6 นะครับ เลข 3 ตัวนะครับ 5 6 2 5 2 9 5 6 9 9 2 6 นะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับ ก็จะมีอยู่ที่เลขเด่นในตารางนะครับ 2 4 3 0 7 นะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 2 นะครับ เด่น 2 รอง 4 จับคู่นะครับ 2 0 2 3 2 4 2 7 4 0 4 3 47 30 37แล้วก็07ครับ กันเบิ้ลไว้ที่77นะครับท่านผู้ชม77กับ22เลข3ตัวนะครับ3 4 2 3 0 4 3 0 7 3 4 7แล้วก็704นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP เลขเด่นในตารางก็จะมีอยู่ที่9กับ6ครับ เด่น9รอง6จับคู่นะครับ90 91 95 96 97 98 60 61 65 67 68แล้วก็จะมีตัวกันอยู่ที่01นะครับ เลข3ตัวนะครับ0 9 6 1 9 6 5 9 6 6 9 6 7 9 6 8 9 6แล้วก็9 9 6นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม แอดก็ขอให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับ ประจำวันที่9สิงหาคม2566นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ